เฮ้ย
ฮะ
เจอแล้ว
ไหน
นู่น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 เดินมาดู
โอ้
ระวังเลยล็อกขาด้วย นี่ทุกคน
นี่
อ่ะ มาครับเดี๋ยว
หลุ
ตีเอ่อตีเลยครับผมครับขอน้ำนะครับ
ตรงนั้นเลย
ข้อดีครบใหญ่นะครับก็ตียาวๆแล้วครับ ไม่ต้องทำเพิ่ม โอ้ฉันว่ารังนั้นไม่ต้องเอาหรอก
อะไร
<laughs> รังนี้ก็พอรังนี้แหละอะไร
เอ้าเมื่อกี้ฉันไม่ได้ถ่ายรังนั้นนะเธอ
ถ่ายรังไหน เธอถ่ายรังไหน
ใต้มือเธอ
ไม่มี เธอเห็นไหม
เห็น
เธอเห็นวิมไหมเนี่ย
นั่นไงใบไม้ปกอยู่นั่นน่ะ
ไหน ไม่มี เธอก็ โอ้ย ตานี่นี่เร็วนี่นี่เร็วนี่นี่เร็ว โอ้ยเศร้า เศร้าเศร้ามื่อนี่เศร้า เศร้าเมื่อบ้าน <laughs> เศร้า อีหยังวะ เศร้า
เออ น้ำน้อยกว่านี้อีกอะ
โอ้ทุกคนวันนี้พอพอ
นี่
ก็นี่แหละ
ใช่เหรอทำไมมันอยู่คนละทางกัน
เออ โอ้ฉันตัดนี่เลยไป หนอ
สั่งมาได้เลยครับผม เป็นซอยครับ
อินจอยครับเอา
เศร้า <laughs> เศร้าสาปะกลับบ้านกันครับผม อีกรังหนึ่งผมมาดูอยู่ตรงนู้นแต่ว่ามันเล็กเกินไป คงไม่เอาแล้วแหละ
เล็กเกินไป
นะครับผมไป
เล็กเกินไปก็เอามาให้หนู
แค่นั้นก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยววันนั้นก็ไอ้นี่ค่อยกลัวไว้มันโตค่อยมาตีอีกทีหนึ่ง ครับอีกสักยี่สิบยี่สิบห้าวันเดี๋ยวมาดูว่า มันเป็นยังไงเนาะ
เอา
ปิดแล้วบ่
เอาเลยเร็ว
อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
นี่มีน้ำหวาน
ครับครบ ครบอันเดียวตีมาตั้งหลายรังเลย เจ็ดแปดรังแล้วมั้งเนาะ
ๆอืม
อืมอ่ะโอเคครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผม
ตะ
สวัสดีครับนี่ครับมีน้ำหวานด้วยนะครับ